ตอนนี้เด็กๆอนุบาลหนึ่ง กำลังดื่มนมเก่งมากครับทิ้งเลย กำลังดื่มนมนะครับอาหารว่าง เป็นนมโรงเรียนนะครับเป็นนมโรงเรียน ไหนใบเตยชูนมมาหน่อยสิ ไหนคนไหนกินหมดละอ้าวไปทิ้งเลยครับ เด็กๆทุกคนดื่มนมร่างกายเป็นยังไง
แข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง เก่งมากเลยครับเอา กินนมเลยลูกกินนม นมโรงเรียน เอาไหนหลอดอยู่ไหนนะ นมโค UST โรงเรียนนะครับสนับสนุนโดยรัฐบาล เด็กๆได้ดื่มนมทุกวันไหมครับ ดื่มทุกวันร่างกายจะได้แข็งแรงเนาะ